เขาก็ ขับผ่าน วัดเสมียนนารีอะเพื่อที่จะเข้าคอนโด
ครับ ครับ
ครับผม
ของเขาอะนะฮะ ทีนี้เขาก็ข้ามรางรถไฟ
อืม
แล้วเขาก็เห็นผู้หญิงชุดดำครับพี่นก
ครับ
มายืน
อืม
ทีนี้เขาก็เลยพูดขึ้นนะครับบอกว่า เฮ้ยแม่งดึกแล้วแม่งมายืนทำเหี้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
นึกออกปะ
นึกออกพี่
พูดหลังจากนั้นได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง รถคว่ำ
อืม
เรื่องสยอง2นาฬิกา
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องสยอง2นาฬิกาเป็นอีกแล้ว วันนี้นะครับผมอยากจะมาฟังเรื่องราว และเรื่องเล่าที่เป็นตำนาน ของผู้หญิงชุดดำใช่ไหมครับพี่นก ที่วัดเสมียนนารี
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ครับผม เนื่องจากว่าเรื่องนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เรียกว่า ใครเข้าไปดูคลิปใน YouTube เนี่ย ติดท็อปตลอดเลย
อืม
ผมเลยอยากรู้ว่าเรื่องเนี้ย เป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่เรื่องเล่าในฐานะที่พี่นกเนี่ยเป็นผู้กำกับ ที่มีชื่อเสียงในการกำกับละครสั้น หรือว่าผลิตรายการชั่วโมงพิศวงสมัยก่อนด้วย ครับผม
ครับก็ไม่ถึงกับมีชื่อเสียงอะนะบอกก่อนก็ทำเป็นงาน
ครับ
<chuckles>
นี่แหละนะครับก็ ต้องขอบคุณเครดิตทางพี่ป๋องกพล
ครับ
กับพี่แจ็คอะไรสมัยนั้นนะครับ
ครับผม
ที่ทำข้อมูลให้เราไปถ่ายทำเป็น story เป็นหนังสั้นเป็นเรียกว่าเป็นหนังสั้นเป็น insert อะไรได้หมดเรียกได้หมดนะครับ เรื่องราวของผู้หญิงชุดดำที่เราพูดกันของวัดเสมียนนารีเนี่ย เป็น legend เรื่องหนึ่งของเรื่องเล่าเกี่ยวกับ Ghost Story ของประเทศไทยเลยนะ
อืม
ทุกวันนี้ใคร search เข้าไปอาจจะยังเห็นคลิปของชั่วโมงพิศวงอยู่บ้างก็ได้เป็นผู้หญิงชุดดำผู้หญิงชุดดำเดี๋ยว
ครับ เคยดูไหม
น่าจะยังไม่เคยพี่
ใคร ดูจากคลิปนี้เสร็จแล้วลองไป search ดูผู้หญิงชุดดำ
ได้ครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งคนกรุงเทพ หลายๆคน อาจจะเจอมากับตัวแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ มันก็อยู่ที่บุคคล ที่เจอแน่ๆก็คือแท็กซี่
อืม
ที่รับผู้หญิงหน้าวัดเสมียนนารีเนี่ย
ครับ
ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ร้านเหล้าปิดสว่างไม่ได้มีกฎหมายรองรับว่าจะต้องปิดตีสองปิดอะไรก็จะมีการกลางคืนเนี่ยจะคึกครื้นจะเที่ยวกันแบบว่า
อืม ครับ
ร้านเหล้าผู้หญิงแต่งชุดดำเป็นเรื่องปกติเพราะเวลาเข้าไปเที่ยวหรือไปเต้นมันก็จะดูสวดทรงดีชุดสวย
อ่าเซ็กซี่
อืม
เซ็กซี่
ครับ
แท็กซี่หลายคันก็รับผู้หญิงชุดดำที่หน้าวัดเนี่ยตลอดนะครับก็เห็นมีเรื่องเล่ากันว่าบางทีรับตังค์เสร็จแล้วผู้หญิงลงรถไปแล้ว ตังกลายเป็นใบไม้ก็มี
อืม
หรือว่าเรียกรถไปแล้วอยู่ๆระหว่างทางไปไหนไม่รู้ นะครับขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วทุกอย่างทุกอย่าง
ครับ
ระหว่างทางไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนเจอเหตุการณ์เนี้ย ด้วยตัวเองแล้วก็เล่าต่อๆกันมานะ
ครับ
ทางทีม The Shock เขาก็เก็บข้อมูลเก็บรายเรื่องเล่าแบบเนี้ย เราก็ได้มีโอกาสมาทำเป็นภาพนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ พระที่วัดเหมือนกันนะครับในมุมของหลวงพ่อหลวงพี่ต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้
ครับ
define ว่าคือใครอะไรอย่างไร แต่ที่เราทำข้อมูลกันมาก็คือเป็นผู้หญิงซึ่งประสบอุบัติเหตุ โดนรถไฟทับ
ทั้งคู่เลย
ขาดสองท่อน
ตัวขาดสองท่อน
ใช่ ใช่
ทั้งสองคนเหรอฮะ
ทั้งสองคน ก็เป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมาแล้วก็มีคนที่เจอ แม้ทั้งวันที่ผมได้ถ่ายเป็นละครสั้นเนี่ยก็เชิญแท็กซี่คนนั้นมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอะไรเงี้ย
อืม
แต่อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณเหมือนเดิมนะครับว่าจริงหรือไม่จริง
ครับผม
แต่ถ้าใครไม่เจอกับตัวก็คงไม่รู้นะครับ
ครับ
เพราะเขาบอกว่าหน้าตาดีด้วยนะ
ทั้งคู่อะนะ
ใช่ครับเป็นหน้าตาดีแล้วเป็นสาวรุ่นด้วยนะไม่ใช่แก่หรือว่าหญิงชรา
โอ้โห เป็นสาววัยรุ่นหน้าตา
อืม
ใช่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 
ดี
ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ คลาสสิกตลอดกาลของเรื่องเล่า Ghost Story ของบ้านเรา
ครับ
ก็จะฝากไว้ ไม่ได้มีการสืบค้นไปว่าเธอสองคนคือใคร มาจากไหนอย่างไรนะครับแต่จุดที่เกิดเหตุหรือจุดที่พบเจอได้เจอเธอสองคนนี้ได้ ก็หน้าบริเวณวัดเสมียนนารีนะครับตรงนั้นมันจะเป็นรางรถไฟ นะครับจะเป็น junction จะเป็นที่ข้ามของรถถนนรถวิ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ ไม่ได้เจอแค่คนเดียว เจอกันมาตลอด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 
ใช่
ในหลายๆปีมันตลอดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ผมจะเล่าให้พี่นกฟังคือผมมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิท
อ่า ครับ
จนทุกวันเนี้ย
อืม
จริงๆพี่นกรู้จักด้วย
อืม
ที่เป็นเพื่อน ที่ทำรถตู้
ครับอืม
คือแต่ก่อนเนี่ยบ้านเขาจะอยู่ตรงนั้นเลยครับผม
อืม
แล้วเขาก็เป็นเด็กเที่ยว
ครับ
เที่ยวตลอดเที่ยวฮอลลีวูดรัชดาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เขาก็ออกรถสปอร์ตมาคันหนึ่งครับ
ครับ
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ย เขาก็ออกจากฮอลลีวูดใช่ไหมครับผมเพื่อจะไปส่งสาว
อืม
เขาก็ ขับผ่าน วัดเสมียนนารีอะครับเพื่อที่จะเข้าคอนโด
ครับ ครับ
ครับผม
ของเขาอะนะฮะ ทีนี้เขาก็ข้ามรางรถไฟ
อืม
แล้วเขาก็เห็นผู้หญิงชุดดำครับพี่นก
ครับ
มายืน
อืม
ทีนี้เขาก็เลยพูดขึ้นนะครับบอกว่า เฮ้ยแม่งดึกแล้วแม่งมายืนทำเหี้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
นึกออกปะ
นึกออกพี่
พูดหลังจากนั้นได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง รถคว่ำ
อืม อืม
อุบัติเหตุเลย
อุบัติเหตุเลย
อืม
คือรถคว่ำ
โห
รถเละหมดเลยครับ
แล้วเพื่อนเชื่อว่ายังไง
เขาก็เลยเล่าให้ผมฟังเมื่อไม่นานมานี้เองพี่นกตอนที่เราไปเที่ยวทะเลกัน
อืม ครับ
แล้วเขาก็ rerun เรื่องเนี้ยขึ้นมาเขาบอกเขาเชื่อ
อืมอืม อืม
เขาเชื่อมากๆคือเขาเห็นเลยว่ามีผู้หญิงอะสองคนยืน
ครับ ครับ
แต่ด้วยความที่เขาปากไม่ดีเขาเป็นวัยรุ่นคะนองด้วยแล้วก็เมาด้วยแล้วอะไรหลายอย่าง
อืม ครับ
ปากไวอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ปากไว เขาก็เลยบอก เขาพูดไม่ดีอะครับ
ครับอืม
นึกออกปะ
หรือเปล่า
อืม
เฮ้ยดึกขนาดนี้มันมายืนทำอะไรอย่าง
อ่า
อ
เงี้ย
ครับ
คืรับ
ม
แค่นั้นแหละครับ
ก็โดนลงโทษไป
คือรถอะพังหมดเลย
ครับ
คือก่อนที่รถจะคว่ำอะครับผม เขามาเล่าให้ฟังว่ารถอะพอมันขับข้ามสะพานใช่ไหมฮะแล้วเส้นนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือน local road ที่จะขับ ยิงยาวอะครับผม
ครับอืม
แล้วมันอีกนิดเดียวอะจะถึงคอนโดของเขาแล้วอะครับ
อืม
ตรงนั้นอะ
ครับ
แล้วรถเขาอะ คือมันหมุนนะครับ
ครับ
อยู่ดีก็ควบคุมไม่ได้
นึกออก ควบคุมไม่ได้คือรถมันหมุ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 นแล้วก็คว่ำไปเลย
อืม อืม
ต้องถามว่าเพื่อนพี่ตอนนั้นเป็นอะไรมากไหมพี่
อย่างเงี้ย เพื่อนไม่เป็นไรมาก
อืม
อ๋อแต่คือมีแค่รถ
ใช่มีแค่รถที่เสียหายแบบเสียหายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
อืม
มันก็เลยเชื่อ
อืม
แล้วพอผ่านมาเป็นสิบสิบปี จนวันเนี้ย
อืม
เขาก็ยังเล่าอยู่เลยว่าเขาเชื่อ
ครับ อืมเพราะเห็นมากับตา
อะไรอย่างเงี้ย เขาเห็นมากับตา
ก็ เรื่องเนี้ยมันก็ถูกถ่ายทอดแบบเนี้ย มาหลายต่อหลายครั้ง หลายหลายแบบ
ครับ
แท็กซี่ก็เยอะรถบ้านก็เห็นคนผ่านไปผ่านมาก็เห็น
ใช่
ก็คือทุกคนเหมือนเห็นเป็นเรื่องปกติ
ทุกวันเนี้ย ทุกวันเนี้ยถ้าใครลองเข้าไปถามพระที่วัดพระที่วัดยังเล่าได้เลย
ใช่
มันคือ story หนึ่งซึ่งโด่งดังมากนะครับ
โห
แล้วความ
ครับ
ที่ผ่าน
ตลกก็คือว่าทุกวันเนี่ยพี่นก
ครับ
เวลาที่ผมขับรถ แล้วจะผ่านตรงหน้าวัดเสมียนนะครับ
ครับ
ผมจะ ผมจะกลับรถ
ไม่กล้าผ่าน
เพื่อ ไม่กล้าผ่าน
อืม
ไม่กล้าแม้แต่จะขึ้นรางรถไฟฮะ
ครับอืม
กลับรถเพื่อให้ไปอ้อมเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ไปออกเส้นวิภาวดีแทนอ่ะ
โอ้
ปลอดภัยกว่าสบายใจกว่า
นึกออกไหม คือสบายใจกว่าเพราะผมกลัว
ครับ
กลัวจนทุกวันเนี้ยใช่
คือยอมเลี่ยงยอมเลี่ยง
อืมสบายใจกว่าก็นี่แหละครับก็ฝากไว้ว่าเรื่องไม่ได้มี เหตุการณ์อะไรที่แบบว่ามาเล่าเป็นแบบ หนัง ขนาดนั้นไม่ใช่ครับมันก็เป็นเรื่องเล่าที่ใครเจอ moment แบบไหน แต่ที่มันน่าแปลกคือจุดเดียวกัน
จุดเดียวกัน
บริเวณเดียวกันหน้าวัด
ทุกคนเจอ
ใช่
ที่เดียวกัน
หน้าวัด
ที่เดียวกันคือหน้าวัด
หน้าวัด ผมก็เข้าใจว่า
แล้วเป็นผู้หญิงชุดดำ
ใช่ใช่แล้วแต่งกายเหมือนกันทุกอย่างคือไม่ได้แบบ
เหมือนกัน
วันนี้ชุดสีนี้วันนี้ชุดสีนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ชุดดำผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองคน
สองคน
เหมือนกัน
ชุดราตรีชุดกระโปรงยาว ก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
สำหรับใครที่อยากจะหาข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติม search ดูเถอะใน Google มี
จริง
มันเป็น legend เรื่องหนึ่งที่แบบ
มันเป็น legend มาก
ครับ ผมยังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นเรื่องจริงแล้วผมก็มีโอกาสได้เจอคนที่ทำคดีนั้นๆด้วยอย่างเช่นผีตู้เย็น อันนี้ผมเล่าไว้ก่อนเลยถ้าจำได้นะ
spoil นิดนึงได้ไหมพี่นก
มันจะมีการฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ใส่ศพไว้ในตู้เย็น ครับ
อืมอันนี้เรื่องจริงเลย
เรื่องจริงครับเหตุการณ์นี้เกิดที่สน.พระโขนง
อืม
ครับอันนี้ผมเล่าไว้เป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วเดี๋ยวมีโอกาสผมก็อาจจะได้มีโอกาสมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันใหม่
อืม ได้ครับ ได้ครับผม
ครับ
วันนี้นะครับผมเรื่องสยอง2นาฬิกาก็ต้องขอขอบคุณพี่นกด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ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 
ครับผมผมเชื่อว่าตำนานเรื่องผี สิ่งลี้ลับหรือความสยองขวัญของผู้หญิงชุดดำณวัดเสมียนนารีนะครับผม ก็ยังคงเป็นตำนานที่เป็น legend ในปัจจุบันเรียกว่า search ยังไงก็ติด top 5 top 10 อย่างแน่นอนครับ